อ่ะสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลซาวด์ดั้มซิ่งไทยแลนด์ครับพี่น้อง ที่มานี่ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เจ้ายักษ์นี่เองว้า เฮ้ยตะลุม รถเก๋งใครนี่
คันนี้เนาะไปหลัก
เฉพาะแต่งนี่แสนกว่าด้วยนี่ <laughs> ยังอยู่กับทีมงานโทหนึ่งครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ก่อนพักกินข้าวครับก็ ตักดินใส่รถไว้ก่อนครับ วันนี้นี่อากาศร้อนมากครับ อู้ ใครขับรถเก๋งเข้ามาเนี่ย อู้ อู้ แน่นอนเลย ใคร วันนี้นี่อากาศร้อนเป็นพิเศษครับ นี่เป็นลอกหน้าดินสวยๆครับนี่ ดินสวยมากครับ อู้ใคร สาวที่ไหนมานี่ อู้สาวเด็ก สาวที่ไหนน้อนี่ โอ้ เดินกลางร่มมาแล้วครับเนี่ย <laughs> มาดูอาจารย์ชูครับ มาดูฝีมือการลอกนาของอาจารย์ชูครับนี่ โอ้ โอ้รีดดินให้ด้วยครับโอ้แจ๋วเลยครับ โอ้ โอ้ คิดว่าใคร ครูนินด้วยนี่ อ๋อครูนินครับหนุ่ม ดินด่วนก็ยืนอยู่นู่นโอ้ ขับรถเก๋งมาทุ่งนาเลยครับนี่ มาตรวจงานครับ ดินด่วนมาตรวจงาน <laughs> มาดูการทำงานของเจ้ายักษ์ครับ โอ้ คิดว่าสาวที่ไหนมาโอ้ <laughs> เดี๋ยว ไปทักทายครูนินนะครับ โอ้ สาวที่ไหนมาเนี่ย สวัสดีครับโอ้ว่าแต่สาวที่ไหน ครูนินนี่เอง <laughs> โอ้
เอ๊ะ
<laughs> คิดว่ารถใคร นะครับดินด่วนนู่น ดินด่วนยืนอยู่นู่น ไม่กลัวร้อนนะครับดินด่วนนี่ ตอนนี้ก็ทีมงานกำลังจะพักเที่ยงแล้วครับ ก็รอตักดินใส่แล้วก็ จอดกินข้าวเที่ยงกันครับ วันนี้อากาศร้อนเป็นพิเศษเลยนี่ มาจากไหนด้วยครับนี่
มาจาก อ่าฝ่ายทีมงานเหมือนกัน
โอ้ คุณนินนี่เดินสายครับช่วงนี้ ครูวันนี้ปิดเรียนวะครับนี่
วันนี้วันมาฆะค่ะ
โอ้วันนี้วันมาคะมาคะมาคะ มาคะ โอ้วันนี้ครูนินไม่ได้สอนครับ ครูนินสอนอยู่ไหนครับนี่
อยู่ละหานทราย
ละหารทราย
ค่ะ
สอน โรงเรียนใหญ่ป่ะครับ
ก็ใหญ่ค่ะ
อ๋อสอนมไหนครับนี่
สอนอนุบาล
อ๋อสอนอนุบาลโอ้อนุบาลดื้อครับนี่
ตามภาษาเด็ก
<laughs> ถ้าเป็นผมนี่ครูสวยอย่างนี้ผมไม่ขาดเรียนเลยเนี่ยผมจะตกชั้นทุกปีเลย
เอ๊ะ
<laughs> นี่ครับครูนินครับ หมู่บ้านติดติดกันกับมงคลซาวนี่แหละครับ
อันนี้อยู่บ้านไหน
อยู่ตาสะดำครับ หมู่บ้านอยู่ติดกันครับคนละฝั่งของถนนดำเย้ เดี๋ยวพามาชมเอ่อม้าขาวครับ นี่มาแล้วครับ หลังจาก ไป เอ่อแต่งวาล์วครับเมื่อวานตั้งวาล์วใหม่แล้วก็แต่งปั๊มโดย ช่างโมดครับ เสียนนท์บอกว่าน้องนนท์บอกว่านี่อู้คันเร่งนี่เตะไม่ได้ครับ กระโดดเลยครับ <laughs> นี่ครับ ม้าขาวก็ทำอ่ะรถพี่อ้ำก็ทำครับเมื่อวานนี่ที่ได้ชมคลิปไปครับ ตอนนี้ต้องอาศัยร่มแล้วครับ <laughs> อาศัยร่มไม้แล้วนี่ โอ้ ร้อนมากครับ ดินโดดมาแล้วครับ เดี๋ยวไปทักทายดินโดดนะครับ โอ้
หอบเอง
คิดว่ารถใครมาเนี่ย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ <laughs> โอ้เดินหอบเลยนี่
เดินหอบเองก่อน
โอ้ โอ้โอ้
พี่สายจวด
โลกี้สายจวด
ร้อนทอด
โอ้เดินหอบเลยครับนี่
เดินหอบเลยพี่น้อง
นี่ครับหลังจากไปแต่งปั๊มมาเมื่อวานครับนี่ ฮึบฮึบฮึบ เอ๊ะ
เอ๊ะเองหรือเปล่า
เอ๊ะ ทำเอง <laughs> ทำเองเหรอ
เออ
โอ้
ใจเอาเท้ากดบอกเดินหอบอ่ะ
สงสัยเมื่อยขาแล้วเหรอ
มาแล้วครับเป็น
<laughs> เอามันเป็นเองหรือหรือทำนี่ เอ๊ะ น้องนนท์แกล้งหรือเปล่าเนี่ย เดินหอบเองบ่โอ้สงสัยเมื่อยขาแล้วครับนี่
เดี๋ยวหอบเดี๋ยวไม่หอบ
<laughs> สงสัยเมื่อยขาแล้วครับหอบนี่
งานเยอะมากเลย
ตอนนี้ก็ มารอแล้วครับ สมบัติพ่อตายังอยู่ครับนี่ โอ้ รีดหลังให้ด้วยครับ ไปแล้วอาจารย์เหลา อาจารย์เหลาไปทำกับข้าวแล้วอาจารย์เหลา
ครับ
ร็อกกี้อินดี้สายจวดครับ สงสัยหายควันแล้วมั้งเนี่ย ถ้าเมื่อวานนี่ควันโอ้ควันกระจุยแล้วครับ
นี่ลากไม้เขาไม่เอา
ครับฝีมือการลอกนาของอาจารย์ชูครับ อาจารย์ชูสายตรงครับ <laughs> วันนี้ไม่ได้เอาสายตรงมาฝากอาจารย์ชูเลยครับ
ครับ เมื่อวานนี้น้องนับพอได้ วิ่งไล่ครับพอวิ่งไล่
เจ้าสมพงษ์นี่ตักไม่ได้หยุดเลยครับ เสียตินเอ่อไม่เห็นเสียตินด้วยนี่ เสียตินน่าจะไปบ่อเสียหนึ่งหรือเปล่าครับเมื่อเช้าเห็นอยู่
นะ
โอ้
ต้องแตะคันเร่ง คันเร่งไม่ต้องแตะ
เดี๋ยวเดี๋ยว โชว์เลยครับนี่ไม่ต้องเตะครับคันเร่งนี่ โอ้ควันดำหายเลยครับ
แล้ว
โอ้ แน่นอนครับนี่
ทางนี้ไม่ต้องแตะเด้อ
<laughs>
เล็กจะพูด
ถึงคิวเล็กจะกูดแล้วครับ สมบัติพ่อตา เอ้าเขายังไม่เอาไปนี่
อันนี้นี่น่าจะวิ่ง ไม่รู้อ่ะแต่เขาจะเอาแล้วล่ะ
อ๋อ
บัตรพอตา
แต่เขาเอาแล้วใช่ไหมครับนี่
มีคนเขาเอาแล้ว
อ๋อแต่ยัง
แต่ว่าก็เดี๋ยวไฟแนนซ์เขา มาจัดการ
อ๋อครับ จบที่เท่าไหร่ครับนี่
ซื้อผ่านไฟแนนซ์
จบกันเท่าไหร่ครับคันนี้
เห็นเขาว่าเจ็ดแสนนะ
เจ็ดแสน นี่ครับสมบัติพ่อตาก็น่าจะได้อำลาทีมงานโทหนึ่งแล้วครับ แต่ไม่รู้จะเอาตอนไหน จบที่เจ็ดสิบ
เฮ้ย ลากไม้เขาไปเอาดู
<laughs>
รอส่ง รอส่งมาไหม
ทอทงมาอยู่ครับ
ฮะ
โอ้มาไหมไม่เห็นเลย
มาอยู่
ผมมาเมื่อกี้เองนี่
วันนี้วิ่งไกลอยู่ไง ขาเดียวก็น่าจะ ว่าได้ราคาอยู่หกร้อย
โอ้รากไม้เยอะครับเนี่ย อ่ะ รีดหลังหน่อยโอ้เจ๋ว เอาใครใครขับนี่ไม่ใช่จานเล็กบ่ ไม่ใช่จานเล็กเดิมเมื่อกี้ อ่ะมาแล้วครับอาจารย์ต้อม เสียต้อมครับ โอ้เจ้าสมพงษ์นี่ฟันหายไปไหนอันหนึ่งนี่ โอ้ วัวใครหายครับนี่ <laughs> อยู่นี่หมดเลยนี่ <laughs> โอ้ ฝูงวัวครับเยอะแยะเลยนี่ จานต้อมครับ จานชูรักไม้ไม่เอาเด้อจานชู <laughs> เดี๋ยวก็หักเด้อนี่ เดี๋ยวโดนชาวบ้านหักเด้อนี่ <laughs> เอารากไม้ไปครับ เออวันนี้หายทอทงเนาะ ใช่ไหมยังไม่เห็นทอทงด้วยนี่ อ่ะ น่าจะคันสุดท้ายแล้วครับ ได้เวลาพักเที่ยงแล้วทีมงานก็น่าจะจอด รับประทานอาหารเที่ยงก่อนครับแล้วมาลุยก่อต่อกันต่อในภาคบ่ายครับโอ้ โอ้ <laughs> เดี๋ยวก็จะ โอ้ อะไรฝูงอะไรนี่ฝูงวัวนี่ เรียบร้อยครับ จานชูโอ้จานต้อมครับ อ่ะจานกินข้าวปะ เดี๋ยวมารับอาจารย์ชูไป กินข้าวครับพี่น้อง <laughs> จานขี่ด้วยจ๊อ
ฮะ
จานขี่ไหม
มา
เออยกล้อเด้อผมแต่งปั๊มเมื่อวานดิคันนี้ <laughs> แต่งเหมือนเขาเลย
เอ๊ะ
เออเออ เออ <laughs> นี่ครับอาจารย์ชูสายตรงครับพี่น้อง
มาจากไหนเนี่ย
มาจากทีมจากทีมงานเซียนหนึ่งเมื่อกี้
บอก
โอ้มาเจอพักเที่ยงพอดีเลยครับ ฝั่งนี้ก็เป็นฮิตาชิครับไม่ใช่ฮาตารินั่น
อี เอ็กซ์ อะไร
พีเอ็กซ์ ร้อยยี่อ๋อรุ่นเซียนหนึ่งได้นี่เนาะ รุ่นเดียวกันเลยครับ เกือบบินครับนี่ <laughs> อ่ะตอนนี้ก็มาถึงที่กินข้าวแล้ว
เริ่มร้อนเลย
ไปทำแต่งปั๊มแต่งวาล์วมาเมื่อกับเขาเมื่อวานครับนี่ <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็จบไว้แค่เพียงเท่านี้ครับรอติดตามคลิปต่อไปครับฝาก เอฟ ซี ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องด้วยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ